ใบแดง คนต่อไปก็แบบดำแล้วก็แดงแล้วก็คนก่อนหน้าผมก็ดำซึ่งแน่นอนว่า กูเนี่ยแดงแน่ๆ หลายคนน่าจะเห็นชื่อคลิปแล้วก็พากันแบบลุ้นกันไปแล้วว่าเฮ้ยผมนี่ได้ใบอะไรนะครับเออต้องบอกว่าตามตรงเลยยังไม่จับนะฮะ <laughs> จับทหารวันจันทร์ครับผมแดงขอให้ได้แดง ดำดำดำใจเย็น หลายคนน่าจะเริ่มสงสัยแล้วช่วงนี้ไม่อัพคลิปนะฮะขอให้ได้ใบดำพี่จะได้ไปงานจับมือถูกต้อง หลายคนน่าจะแบบว่าลุ้นแล้วก็ใครที่ติดตามช่องน่าจะสอบถามหรือว่าคิดถึงกันมามากๆกับรายการที่ชื่อว่า VLOG โคตรปั่นนะครับซีซั่นสองจะมาหรือเปล่าก็รอดูวันจันทร์นะครับ <laughs> ขยายเว็บแคมต้องใช้ไฟฉายขยายสูง โอ้โหตัวบัลเริ่มนี่คือรูปให้เลือกกันนะครับว่าห้อยรูปไหนไปดีนะครับไม่ได้ขายไม่ได้ให้นะแต่จะเอาไปห้อยคอ เออเอาห้อยห้อยทั้งแฟ้มมึงบ้าหรือเปล่าห้อยทั้งแฟ้มปัดโทนะครับเบอร์สามมาแรงมากยังยังมีใครอยากจะต่อต้านเบอร์สามอีกไหมฮะตอนนี้ชอบผีญี่ปุ่นครับดันโอเคสรุปว่าผมจะห้อยเบอร์สามไปนะครับผม สรุปผลโหวตออกมาแล้วครับ นี่เลยผักขมอ่า beginner ผีญี่ปุ่นนะครับ เราจะเอาผีญี่ปุ่นไปจับใบดำใบแดงกันดูว่า ผักขมจะ ให้ดำหรือแดงกับเรานะครับ <laughs> สวัสดีครับผมนายทหารปริวัติฟังคำแหงไม่ใช่สวัสดีครับผมคุณผู้ชมชาว YouTube ทุกคนครับดิผมดีเจกราฟนะครับกับ VLOG โคตรปั่น หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่รู้แค่ว่าวันนี้หน้าแบบเออไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าไปนี่มาครับ เกณฑ์ทหารนะฮะก็ปีนี้เป็นปีที่สามและเป็นครั้งที่สามที่ผมไปแล้วไปครั้งแรกเนี่ยบอกว่าเป็นโรคหอบแล้วเขาก็ให้ไปหาหลักฐานมาแล้วพอมาปีที่สองเอาหลักฐานมาเขาบอกหลักฐานไม่พอพอมาปีที่สามก็เลยเออช่างแม่งจับเลยแล้วกันนะครับซึ่งบรรยากาศเป็นยังไงก็ ไปดูกันก็ความพิเศษในวันนี้นะครับในวันที่ไปเนี่ยในตอนที่ไปเนี่ยคือคนน้อยมากคนโคตรน้อยเพราะว่าคนที่สละสิทธิ์นะครับผมหรือว่าแบบขอผ่อนผันเนี่ยคือเยอะกว่าคนสมัครมากคือตอนเช้าไปสองร้อยคนแล้วตอนจับตอนท้ายเนี่ยเหลือแค่ห้าสิบเก้าคนโหและใบแดงมียี่สิบใบที่เหลือใบดำและผมนั่งเป็นยี่สิบคนแรกตำบลแรกโคตรสวยและใช่ครับผมก็ เอาน้องผักขมไปด้วยนะฮะตามที่ให้โหวตกันในไลฟ์ว่าเอารูปไหนไปดีแต่ว่าผมไม่ได้ห้อยคอนะเพราะว่าตอนนั้นคือตื่นเต้นมากมือสั่นแบบ ไม่ไหวแล้วคือแบบไม่สามารถที่จะหยิบนู่นหยิบนี่ออกมาจากกระเป๋ากางเกงหรือจากกระเป๋าที่สะพายไปด้วยได้แล้วก็แม้แต่กล้องตัวเนี้ยยังไม่หยิบขึ้นมาถ่ายเลยไม่กล้าถ่ายนะครับก็ในตอนที่ไปนะครับผมเนี่ยไม่มีใบซอดอสามสิบห้าเพราะว่าผมเก็บไว้ในห้องแล้วมันหายไปไหนไม่รู้ผมหาไม่เจอผมก็เลยต้องไปติดต่อทำใบใหม่ซึ่งเสียค่าปรับหนึ่งร้อยบาทซึ่งในตอนที่ไปเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยเกิดปีสี่สิบซึ่งจริงๆมันต้องจับเมื่อสองปีที่แล้วทำไมถึงเพิ่งมาปีนี้ผ่อนผันหรือว่าหนีอะไรอย่างนี้ผมก็พูดแบบเมื่อกี้แหละแล้วก็เอาหลักฐานนะครับใบรับรองแพทย์อะไรให้เขาดูเออก็ตามนั้นเลยหลักฐานยังไม่เพียงพอแต่ก็ขอบคุณนะครับผมนายทหารคนนั้นนะครับไม่ใช่แค่คนนั้นแหละมีอยู่สองคนแต่ผมไม่อ่านชื่อแล้วก็ผมก็แทบจะจำเขาไม่ได้เหมือนกันแต่ขอบคุณมากๆเพราะว่าเขาบอกว่าอ่าเขาสามารถช่วยได้ช่วยแบบว่าให้ผมเนี่ยสามารถจบตรงนี้ได้เออหรือว่าแบบช่วยคุยกับหมอช่วยกับอะไรได้เพราะว่าเห็นผมไปมาสองปีแล้วไงเอออะไรประมาณนี้แต่ผมก็ยังยืนยันกับเขาครับยัง ยืนยันเขาถามผมสองรอบเลยนะเขาถามผมสองรอบเลยคือแบบเขาพยายามจะช่วยผมสองรอบแต่ว่าผมน่ะคือก็อยากจะให้มันจบตรงนี้ตอนนี้ปีนี้เลยนะครับก็ตามนั้นครับผมขอจับซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเท่แหละแต่พอแม่งไปเรื่อยๆอ่ะพอเริ่มขยับขยับเข้าไปได้ไปนั่งแบบได้ไปตรวจได้ไปอะไรแบบโอ้โหใจแม่งเริ่มแบบหายไปเรื่อยๆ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 จนกระทั่งถึงช่วงพักครับช่วงพักนี่คือแบบก็เคว้งคว้างเลยเพราะว่าต้องนั่งรอรอเขาตรวจนู่นตรวจนี่ของแบบกลุ่มอื่นให้เสร็จแล้วเราถึงจะถูกเรียกเข้าไปซึ่งก็เร็วมากครับไม่นานเนื่องด้วยว่าคนน้อยด้วยแหละแล้วก็อ่าช่วงนี้โควิดเนาะเขาก็พยายามกระชับทุกอย่างแล้วมันคือแบบดีมากเลยทุกอย่างเร็วมากกระชับมากไม่อืดไม่อ่าไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะนอกจากความตื่นเต้นระหว่างใบดำกับใบแดงนะครับผมส่วนถ้าจะถามถึงเทคนิคว่าต้องจับอะไรยังไงแน่นอนว่า บอกไม่ได้เพราะว่าใบดำใบแดงเนี่ยเขาจะตัดแล้วก็โชว์กันสดๆตรงนั้นเลยนะฮะว่ามีกี่ใบแล้วก็ตัดใส่กระปุกให้เราดูเลยแล้วก็ค่อยเอาไปเทรวมในไหอีกทีซึ่งทุกใบถูกหลอดนะครับหลอดดูดน้ำอ่ะหลอดที่โดนตัดแล้วก็เอาไปสวมใส่ใบดำใบแดงซึ่งไม่สามารถจับแล้วระบุได้ว่าใบไหนเล็กใบไหนใหญ่หรือใบไหนยาวใบไหนนิ่มไม่รู้และเวลาที่เราไปจับเนี่ยคือแบบเร็วมากทุกอย่างผ่านไปเร็วมากจากห้องแอร์ที่ผมแบบรู้สึกว่าไปนั่งกี่ทีก็เย็นก็หนาวแต่พอทหารเริ่มมาคุยเริ่มมาพูดแล้วว่าใบดำมีกี่ใบใบแดงมีกี่ใบเมื่อวานเป็นยังไงวันก่อนเป็นยังไงหรือว่าคนที่อยู่ท้ายอยู่หน้าใครได้ไม่ได้อะไรยังไงแม่งตื่นเต้นมากแบบผมหายใจแบบอยากถอดหน้ากากทิ้งมากอะคือแบบแต่เขาไม่ให้ถอดนะเขาไม่ให้ถอดเพราะว่าก็ต้องดูแลเรื่องโควิดด้วยนะครับแล้วก็กองเชียร์มีน้อยมากกองเชียร์น้อยมากวันนี้แล้วก็ไม่มีเพื่อนผมเลยแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้โพสต์ Facebook ไม่ได้อะไรลง Facebook เลยเพื่อที่จะปิดเงียบเรื่องนี้และให้ทุกคนมาดู vlog เอา นะครับผมก็ผมไปกับน้องนะน้องญาติกันนะครับเป็นลูกของป้าซึ่งน้องอ่ะอยู่หัวแถวผมอยู่กลางแถวเออเราอยู่แถวที่สองอยู่เป็นยี่สิบคนแรกเหมือนกันแล้วคือคนที่เขย่าไหอ่ะก็คือลำดับที่หนึ่งใช่ป่ะแล้วไอ้คนนั้นน่ะเสือกได้ใบดำคนต่อไปได้แดงดำแดงสลับกันไปเรื่อยๆโอ้โหแล้วแบบน้อยมากที่มันจะออกติดกันนะครับไอ้ใบแดงเนี่ยน้อยมากที่มันจะออกติดกันแล้วคือน้องผมได้ใบแดงผมร้องเฮียเลยเพราะว่าไอ้คนต่อไปก็แบบดำแล้วก็แดงแล้วก็คนก่อนหน้าผมก็ดำซึ่งแน่นอนว่า กูเนี่ยแดงแน่ๆแต่ก็ยังคงเชื่อว่าเฮ้ยวันนี้เอาผักขมผมดำมานะเว้ยและผมก็ใส่เสื้อของกษัตริย์ทีชาร่าไปด้วยนะครับ Black Panther ต้องแบบ ต้องดำแน่ๆ <laughs> ซึ่งก็นั่นแหละตามที่พูดไปตอนแรกผมไม่มีแรงแม้แต่จะหยิบลูกแม้แต่จะหยิบอะไรออกมาห้อยคอ และแล้วผมก็ไปจับครับ ในตอนที่ผมล้วงเนี่ยผมบอกเลยว่า มันเป็นไหเหล็กนะมันเป็นไหเหล็กแล้วก็ข้างในเนี่ยคือแม่งโล่งมากเพราะว่ามันมีแค่แบบห้าสิบเก้าใบคือแม่งแบบโล่งโคตรๆนะฮะตอนนี้พ่อโทรมาเดี๋ยวรับสายแป๊บนึง เนี่ยตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งพ่อกำลังจะกลับมารับผมเพื่อไปกินข้าวกัน ตอนที่จับเนี่ยเราล้วงลงไปในไหซึ่งมันอยู่ก้นๆแล้วแม่งลึกมากใช่ป่ะมันลึกมากๆเพราะว่ามัน มันมีแค่ห้าสิบเก้าใบแล้วมันน้อยมากแล้วคือเขาเอียงแล้วใบมันก็จะหล่นลงมาแถวนี้ซึ่งข้างบนไม่มีใบฉะนั้นผมก็ต้องเลื่อนมือลงมาหน่อยผมมีความคิดตอนนั้นนะว่าจะเอาใบที่อยู่ข้างล่างๆเพราะว่าเขาเทใบดำลงไปก่อนเป็นแพ็คเลยเป็นโหลเลยเทใบดำก่อนแล้วก็ค่อยเทใบแดงตามทีละกองทีละกองนะครับผมก็เขาจะแบ่งว่าอ่านี้ไปโคราชนะอันนี้อยู่อุดรอันนี้อยู่อันนี้นี่นี่เขาก็จะแบ่งใบแดงไว้แล้วนะครับซึ่งตอนจับก็ ไม่มีความเกรงกลัวอะไรมือโดนใบแรกแล้วแต่ไม่เอาเอาใบสอง <laughs> ซึ่งน้องผมก็ทำแบบนี้แหละแต่มันได้ใบแดงนะครับแต่ผมได้ นะครับแต่ผมได้ใบดำใบดำใบดำ นะครับและจุดที่สำคัญคือผมมองตากับคนประกาศเลยเขาคงไม่คิดว่าผมจะกล้ามองนะจริงๆแต่ผมมองเลยผมมองตาเขาเลยซึ่งเขาก็เหมือนจะเล่นกับผมแหละแบบว่าน่าจะได้ไปแต่พอผมเห็นเขาแบบง้างออกมาไม่สุดอ่ะเพราะว่าถ้าใบแดงอ่ะมันก็ต้องง้างให้สุดใช่ป่ะเพื่อที่จะอ่านอ่านว่าเฮ้ยเป็นผัดไหนเป็นอะไรยังไงเออแต่จริงๆเขาจะไม่ทำอย่างนั้นก็ได้เขาจะง้างแล้วบอกว่าแดงแล้วค่อยง้างออกมาอ่านต่อก็ได้แต่นี่คือ <laughs> เขาเล่นผมแต่ผมก็ ดำครับ yes ตอนไปปั๊มลายนิ้วมือขากลับเนี่ยยังสั่นอยู่เลยเออนะหวยงวดนี้สามหกสาม <laughs> ขอบคุณน้องผักนะขอบคุณทุกคนที่โหวตนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณทุกคนที่โหวตรูปนะนี่ใบนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับบ้านผักแชร์ได้เลย แล้วก็นะครับไม่รู้จะพูดอะไรขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่อวยพรและกันขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมตั้งแต่วันแรกๆที่รู้ว่าผมต้องมาจับแล้วก็วันเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้านี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะน้องๆทุกคนก็เจอกันงานจับมือเจอกันอะไรต่อแน่นอนและแน่นอนว่า นี่คือ VLOG โคตรปั่นซีซั่นสองครับผม yes วู้ <laughs> เฮ้ยแต่ก่อนจะปิดคลิปแป๊บหนึ่งผมต้องใส่ end credit end credit ก็คือหน้าปกคลิปครับผมต้องทำท่าแบบเศร้าๆเหมือนแบบว่าผมได้ใบแดง <laughs> ใบแดง <laughs> เนียนบอกว่า <laughs> โอเคปิดคลิป
ววววโคตรปั่นซีซั่นสอง อย่าฟ้าวปิดคลิปมีเอ็นเครดิตครัช
เสร็จเรียบร้อย มือสั่นสุดๆโอ้ได้ดำฮะ ผักขมช่วยชีวิตผักขมช่วยชีวิต ได้ดำนะฮะแต่ว่าน้องได้แดงโคตรสวย <laughs> ผมมั่นใจมากนะตอนจับ รอดแล้วชีวิต รับงานต่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอพักหายใจก่อน
โปรดติดไตตอนต่อปาม